สวัสดีค่ะ มาสู้กันต่อค่ะพี่น้องคะกับไร่อ้อยมื้อวานเนี่ยค่ะพี่น้องที่เว้าให้พี่น้องฟังมื้อวานนี้คลิปมื้อวานนี้นะคะที่บอกว่าเอ่ออ้อยนี่ไร่อ้อยนี่เป็นไร่อ้อยตอสามแล้วที่มันบ่งามนะคะพี่น้องก็เลยตัดสินใจที่จะปลูกใหม่ค่ะ มื้อวานนี้ไถบ่แล้วค่ะพี่น้องเพราะว่านึกว่าฝนจะตกค่ะเห็นทรงฟ้าทรงมืดมาฟ้ามืดมามืดมามีลมมา ว่ามันสิตกคักคักล่ะพี่น้องว่ามันดินสิได้ชุ่มชื้นสิได้ไถง่ายขึ้นค่ะปรากฏว่าจักลมพัดไปทางใดค่ะพี่น้อง บ่มีฝนมาจักเม็ดเลยค่ะมื้อนี้ก็เลยต้องมาสู้แบบแห้งๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องพี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะ ฝุ่นคุ้งไงกุ๊บเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่ <laughs> แห้งแล้งหลายเนาะค่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศการเตรียมไถเตรียมที่จะปลูกอ้อยไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องคะก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามากดไลค์กดแชร์ซอยกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะพี่น้องคะขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยทุกคนเนาะค่ะเบิ่งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเลยเด้อค่ะ